หนังอาถรรพ์ของมิตรชัยบัญชา หลายคนเชื่อว่าเขาเสียชีวิตเพราะรับแสดงหนังเรื่องนี้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลาประมาณ เก้านาฬิกา คือ ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา วงการภาพยนตร์ได้สูญเสียนักแสดงชาย ผู้ที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของไทย มิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาล ขณะที่กำลังถ่ายทำหนังเรื่อง อินทรีทอง เหตุเกิดที่หาดดงตาล พัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี พระเอกในตำนานได้จากไปด้วยอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์ ด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปี ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแคนางเลิ้ง แขวงวัดสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของแฟนๆทั่วประเทศ และนอกประเทศ เมื่อได้ทราบข่าวนี้ มีผู้คนหลั่งไหลไปร่วมไว้อาลัยกว่า สามแสน คน จนกระทั่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชกล่าวว่าเป็นงานศพของสามัญชนที่มีคนไปร่วมงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มิตรชัยบัญชาเป็นดารานักแสดงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมากมายเหลือเกิน เป็นยิ่งกว่านิยายเสียอีก นับตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจากไป เมื่อแรกเกิดมาไม่ทันเท่าไหร่ พ่อซึ่งเป็นตำรวจชั้นประทวน ได้ทิ้งเขากับแม่ไป แม่ต้องเอาไปฝากไว้กับเณรที่วัดท่ากระเทียม ผู้มีศักดิ์เป็นอาช่วยเลี้ยงดู เพื่อตนจะได้ไปหางานทำ นี่คือที่มาของชื่อเด็กชายบุญทิ้ง ระวีแสง หรือจะเป็นเรื่องที่เขาโตขึ้นมาหน่อย แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครพร้อมแม่ และไปชกมวยสมัครเล่นระหว่างเรียน เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว และเรื่องที่เขาเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดถึงสี่ครั้งด้วยกัน จากเด็กชายบุญทิ้งระวีแสง เปลี่ยนเป็นสุพิษนินสีทอง นินสีทองเป็นนามสกุลของน้าเขย เปลี่ยนครั้งที่สองเป็นสุพิษพุ่มเหม พุ่มเหมเป็นนามสกุลของนายเฉลิม ผู้เป็นพ่อเลี้ยงของเขา เปลี่ยนครั้งที่สามเป็นพิเชษพุ่มเหม ซึ่งตอนนี้เป็นทหารอากาศแล้ว ติดยศจ่าอากาศโทพิเชษพุ่มเหม และครั้งที่สี่เปลี่ยนเป็นมิตรชัยบัญชา อย่างเรื่องชื่อมิตรชัยบัญชานี่ก็เช่นกัน เหมือนทุกอย่างทุกย่างก้าวในชีวิต เต็มไปด้วยสตอรี่ เต็มไปด้วยเรื่องราวและเรื่องเล่า พอจ่าเชษเข้าสู่วงการภาพยนตร์ เขาได้ใช้ชื่อในวงการแสดงว่า มิตรชัยบัญชา มิตรมาจากคำตอบที่เขาตอบคำถามของประทีปโกมลพิษผู้กำกับการแสดงหนังเรื่องชาติเสือ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นภาคต่อของหนังเรื่องไพรกว้าง ที่เกชาเปลี่ยนวิถี แสดงเป็นพระเอกไว้ในปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนังเรื่องชาติเสือปี สองพันห้าร้อยเอ็ด เป็นหนังเรื่องแรกของมิตรชัยบัญชา ประทีปถามเขาว่าในชีวิตสิ่งใดสำคัญที่สุด มิตรตอบว่าเพื่อน ประทีปบอกว่าเพื่อนคือมิตร เมื่อรักเพื่อนก็เก็บเพื่อนไว้กับตัว งั้นดีให้ใช้ชื่อใหม่ว่ามิตรก็แล้วกัน ส่วนนามสกุลชัยบัญชาได้มาจากสิ่งที่มิตรตอบคำถามที่ถามว่า ในชีวิตเกิดมาภูมิใจสิ่งใดมากที่สุด มิตรภูมิใจที่ได้อัญเชิญธงชัยเฉลิมพลในพิธีสวนสนามวันปิยมหาราช ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุด และเขาได้ทำหน้าที่นี้ทุกปีตลอดการเป็นทหารของเขา กว่ามิตรจะได้เข้าวงการภาพยนตร์นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แค่ส่งรูปถ่ายไปให้ผู้สร้างผู้กำกับดู แล้วได้เป็นทันที กลับตรงกันข้าม ผู้สร้างผู้กำกับเกือบร้อยทั้งร้อย ปฏิเสธเขา ติรูปลักษณ์และรูปร่างของเขาไปต่างๆนานา บอกว่าจมูกไม่ได้รูปบ้างละ โหนกแก้มไม่น่ามองบ้างละ โดยเฉพาะความสูงที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเป็นเรื่องที่หานางเอกมาเล่นประกบด้วยลำบากแน่ๆ และที่สำคัญจ่าเชษฐ์ก็ไม่รับเล่นบทอื่นด้วย นอกจากเป็นพระเอกเท่านั้น และเรื่องที่ทาง หกสิบเก้า Stories ของเราจะขอยกมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อความบันเทิง และอาจแฝงฝังบางแง่คิดไว้ด้วย ก็ขอให้งดงามไปตามวิจารณญาณอันพึงชอบของผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพเถิด เรื่องมีอยู่ว่าก่อนที่มิตรชัยบัญชาจะโด่งดัง เคยมีผู้พามิตรไปให้สุพรรณพรามพันธ์ดูตัว สุพรรณพรามพันธ์คือใคร สุพรรณพรามพันธ์คือผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง ที่มีหนังดังมากมาย เป็นเจ้าของบริษัทสร้างหนังที่ชื่อว่า ภาพยนตร์สหนาวีไทย เริ่มต้นด้วยการหยิบบทประพันธ์ เรื่องเล็บครุฑของพนมเทียนมาสร้างเป็นหนังในปี สองพันห้าร้อย หนัง สิบหก มม.ภาคสด ที่ลือชัยนฤนาถและอมราอัศวนนท์นำแสดง ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง และเฉลิมศรี ผลปรากฏว่าหนังเล็บครุฑได้สร้างชื่อเสียงให้กับสุพรรณพรามพันธ์เป็นอย่างมาก และลือชัยนฤนาถพระเอกใหม่ของเรื่อง ยังได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยม คนแรกของประเทศไทย จากหนังเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ชื่อของสุพรรณพรามพันธ์จึงติดอยู่ในใจคอหนังบู๊ตั้งแต่นั้นมา เมื่อเปลี่ยนมาสร้างหนังชีวิตรักเศร้าสะเทือนใจ เพื่อต้อนรับนางเอกใหม่ของวงการ พิสมัยวิไลศักดิ์นาฏศิลป์สาวกำพร้า ในเรื่องการะเกดก็เป็นหนังทำเงินกว่าล้านบาทอีกเรื่องหนึ่ง พิสมัยวิไลศักดิ์จึงได้ชื่อว่าเป็นนางเอกเงินล้านคนแรกของไทย สุพรรณพรามพันธ์จึงไม่ได้จำกัดอยู่แต่หนังบู๊อีกต่อไป ส่วนพิสมัยวิไลศักดิ์ก็เป็นนางเอกผูกขาดทั้งในจอและนอกจอให้สุพรรณพรามพันธ์ตลอดมา ใช่แล้วครับ สุพรรณพรามพันธ์คืออดีตสามีของพิสมัยวิไลศักดิ์นั่นเอง ห้วงยามที่สุพรรณกำลังดังและมิตรชัยบัญชายังโนเนมเมื่อมีคนพามิตรไปให้สุพรรณพรามพันธ์ดูตัวผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังผู้ปั้นพิสมัยวิไลศักดิ์กับลือชัยนฤนาถคนนี้นอกจากจะปฏิเสธมิตรชัยบัญชาแล้วสุพรรณพรามพันธ์ยังสบประมาทและวิพากษ์วิจารณ์รูปลักษณ์ของมิตรหลายอย่างชนิดว่าพูดแบบตรงๆขวานผ่าซากบอกว่าความสูงของมิตรมันสูงโย่งเกินไปขณะที่เส้นผมของมิตรก็หยิกจนเกือบจะม้วนเป็นเกลียวแค่เดินเข้าบ้านมายังเดินเก้ๆกังๆดูไม่สง่าผ่าเผยเอาเสียเลยเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งหน้าขนาดนี้มิตรชัยบัญชาถึงกับโกรธจัดไม่พอใจเป็นอย่างมากแน่นอนเป็นที่ทราบกันดีว่ามิตรชัยบัญชาเป็นคนที่มีนิสัยสุภาพอ่อนน้อมอารมณ์ดีเป็นมิตรสมชื่อก็จริงแต่หากทำให้โกรธเขาก็จะโกรธแบบชนิดว่าโมโหร้ายอย่างน่ากลัวเมื่อถูกสุพรรณวิจารณ์รูปลักษณ์แรงขนาดนั้นมิตรก็ถึงกับขนาดจุดธูปสาบานว่าวันหนึ่งถ้าตัวเองโด่งดังจะไม่ยอมรับเล่นหนังให้สุพรรณพรามพันธ์เป็นเด็ดขาดถ้าผิดคำสาบานนี้ขอให้มีอันเป็นไปมิตรชัยบัญชาเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยเอ็ด และกลายเป็นพระเอกอันดับหนึ่งของหนังไทยแต่เมื่อ สิบสอง ปีผ่านไปหลังจากที่เขาจุดธูปสาบานเด็ดขาดมิตรชัยบัญชากลับรับงานแสดงหนังที่สุพรรณพรามพันธ์สร้างและกำกับครั้งแรกในเรื่องนางฟ้าชาตรีท่ามกลางความประหลาดใจของเพื่อนสนิทที่รู้จักมิตรดีเพราะมิตรไม่เคยรับงานแสดงหนังของสุพรรณเลยตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาพระเอกขาประจำของสุพรรณก็คือสมบัติเมธานีมิตรชัยบัญชาถ่ายเปิดกล้องให้นางฟ้าชาตรีไปเพียงฉากเดียวก็มาเสียชีวิตในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำให้หลายคนเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นอาถรรพ์สำหรับมิตรที่ทำให้มิตรต้องเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันตามแรงสาบานที่เขาเคยจุดธูปสาบานไว้นี่คือการผิดคำสาบานใช่หรือไม่ ที่จริงมิตรชัยบัญชาเล่นหนังของสุพรรณพรามพันธ์ก่อนหน้าเรื่องนางฟ้าชาตรีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องครุฑเพชรปี สองพันห้าร้อยแปด แต่เป็นเรื่องที่ครูเนรมิตหรืออำนวยกัสนิมิเป็นผู้กำกับการแสดงและเป็นหนังร่วมสร้างระหว่างจรีอมาตยกุลกับสุพรรณพรามพันธ์จึงเรียกไม่ได้ว่าเป็นหนังของสุพรรณพรามพันธ์แต่เพียงผู้เดียวเป็นแต่การร่วมสร้างเท่านั้นแต่เรื่องนางฟ้าชาตรีที่เริ่มถ่ายทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก่อนมิตรชัยบัญชามาเสียชีวิตได้ชายาสุริยันแสดงแทนและมีคิวเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องนี้มีผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับการแสดงเป็นสุพรรณพรามพันธ์แบบเต็มๆหลังจากมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตหนังส่วนใหญ่ที่มิตรรับไว้ถูกส่งต่อให้ชายาสุริยันแสดงแทนรวมทั้งเรื่องนางฟ้าชาตรีหนังอาถรรพ์เรื่องนี้ด้วยนางฟ้าชาตรีเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ชายาสุริยันกับพิสมัยวิไลศักดิ์นำแสดงหนังที่ชายาแสดงแทนมิตรหนังเรื่องแรกของสุพรรณพรามพันธ์ที่มิตรรับแสดงและหลายคนเชื่อว่ามิตรเสียชีวิตเพราะรับแสดงหนังเรื่องนี้นี่เองไม่ว่าความจริงและความเชื่อจะเป็นเช่นใด มิตรชัยบัญชาคือตำนานประวัติศาสตร์หนังไทยตลอดกาล